คันนี้เป็นนิสสัน Navara นะครับ เป็นตัว NP 300นะครับ single cab นะครับ หัวเดียว รถปี 2016 นะครับ วิ่ง 80,000 โลนะครับ สภาพใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ รถสภาพสวยนะครับ หน้าท้ายเดิมนะครับ แชสซีสวย มีล้อกระทะพร้อมนะครับ พร้อมบรรทุกเลยนะครับ มีคอกให้เราด้วยนะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆเลยดูนะครับ นี่รถไม่ได้ผ่านการบรรทุกหนักอะไรมาเลยนะครับผมสภาพดีนะครับ นี่ภายในสวยเลยดูครับ นี่วิ่งแค่ 80,000 กว่าโลนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ได้กระจกไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่มือหมุนนะครับผม นี่ครับใต้ท้องชัดซีเลี่ยมๆสวยๆแห้งๆเลยครับ เปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ นี่ครับผม เครื่อง 2.5 ดีเซลนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนี่ครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีชนนี่น็อตไม่มีขยับนะครับ โอเคครับ ใครหาใช้งานมาเลยนะครับ รถสภาพสวยนะครับ โอเค